โอเคครับทุกคนนี่อยู่กับช่อง LOC Gamer นะครับวันนี้เราก็จะมาสอนทำงาน ปลาดาวนะครับเก็บปลาดาวนะ สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับ search GPS ขึ้นมาเลยก็ได้ หาที่สถานที่นะครับ นี่จุดหมาย ก็ไปที่ งานดาวทะเลนะครับนี่ 2 กิโลเมตรเลยนะครับ ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้เลยขอบแมปเลยนะครับขอบแมปซ้ายล่างเลย ประมาณนี้แหละ โอเคครับมันก็อยู่ประมาณนั้นเลยนะครับสำหรับวิธีเราจะไปก็มันก็ค่อนข้างไกลนะครับแต่ผมขอแบบ เร่งความเร็วคลิปแล้วกันครับตอนไปถึงเร่งความเร็ว ผมขอเป็นตัดคลิปไปดีกว่าครับเพราะว่ามันน่าจะยาวแน่นอนนะ โอเคขอตัดไปก่อนใกล้ถึงเลยแล้วกัน จอดรถไว้ ข้างบนตรงนี้ก็ได้ น่าจะจอดได้เลย นี่แล้วกัน โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงงานดาวทะเลแล้วนะ โอเคครับ ก็วิธีการที่เราจะเก็บดาวทะเลก็ ผมก็ไม่รู้นะว่ามันต้องใช้เวลเท่าไหร่นะแต่รู้แค่ว่ามันทำแบบนี้นะ กดทำงานเลยครับก็จะเป็นชุดทำงานเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็เนี่ยจะปรับภาพแบบนี้ให้ทุกคนได้เห็นเลย ก็จะมีดาวทะเลครับ ที่คนนี้เก็บเลยครับนี่ดาวทะเลครับก็กด N เพื่อเก็บดาวทะเลได้เลยนะครับ ก็จะเนี่ยก้มเก็บแบบนี้เลยครับ ก็เห็นแอดมินบอกว่าต้องไปแพ็คด้วยนะครับแพ็คดาวทะเล แล้วก็เก็บให้ครบ3อันนะครับ นี่ เงียบเลยนะนี่ละ โอเค เห็นแอดมินบอกว่างานนี้เงินดีมากนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูจุดขายด้วยแล้วกันนะ ว่าจุดขาย บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่ามันขายตรงไหนนะ โอเคเดี๋ยวผมก็จะพาไปนะครับ โอเคครับ เก็บปลาดาว โอเคครับตอนนี้ก็ กี่อันแล้วเนี่ย 3 แล้ว3 3นะครับ โอเคแล้วก็ต้องไปแพ็คครับ น่าจะ ตรงไหนวะแพ็คตรงไหนครับ ผมเห็นคนเมื่อกี้เดินเข้าไปตรงนี้แน่เลย จุดแพ็คดาวทะเลครับกด N มันก็จะขึ้นแบบนี้ให้โพเซฟอะไร โอเคก็เหมือนไปโพเซฟพวกกัญชาอะไรพวกนี้แหละ ต่อไปนะครับก็เนี่ยก็ทำซ้ำๆกันนะครับ มันอยู่ที่ว่ากระเป๋าของท่านผู้ชมมันจะ เก็บได้เยอะแค่ไหนนะครับ ไหนวะนี่ปลาดาวทะเลแพ็คนะครับ โอเค ค่อนข้างกระตุกนิดนึงนะครับเพราะคนมันทำเยอะมากครับ มันทำเยอะมากเลย โอเคดาวทะเลแพ็คนะครับตอนนี้ผมมี อยู่2แพ็คนะครับเดี๋ยวพาไปขายกันเลยนะครับ โอเค ก็ตอนก่อนที่จะไปขายนะครับก็กด N เพื่อหยุดทำงานนะครับโอเค แล้วก็ไปหารถของเราก่อนนะครับ พอเราไปหารถนะครับ ห้องนั่นน่าจะทับ GPS นะครับก็ เขียนนี้ก็ได้ครับ GPS เปิดขึ้นมาเลยแล้วก็ สถานที่ต่างๆแล้วก็ไปที่ ตลาดน้ำนะครับโอเค อันนี้ขอตัดไปตอนใกล้ถึงนะเพราะโคตรไกลเลยไกลจัดนะอยู่คนละเมืองเลยครับทุกคน ตัดไปตอนเกือบถึงเลยแล้วกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ ใกล้ถึงตลาดน้ำแล้วนะก็ใกล้ถึงแล้วตอนนี้ก็ ขอตัวชิปก่อน ก็ตอนนี้ก็50 50 60จะพาไปดูที่ขายนะครับ ก็ตอนนี้คนเยอะมากนะครับคนโคตรเยอะ
50ครับร้อนๆเลย
นั่นเนี่ยตอนร้อนหลักร้อนแล้ว
30.50 เอ้ย30.50ครับ
ก็จะอยู่ตรงนี้เลย
ขาย 1,500คนเล่นไปเลย
โอเคแล้วก็มานี่เลยครับก็ ผมแนะนำให้ทุกคนนะครับขายอะไรนะครับให้
ไดโนเว็บไอ้ทำเท่าไหร่
นี่ราคาสินค้าครับ
3.5
400เลยนะครับ
ลดให้หน่อยอยากได้
100เลยนะครับที่ขาย
ได้ค่ะดีต้องลด
ขายดาวทะเลนะครับก็เห็นขายดาวทะเล2อันได้
บอกคาวบอยบอกขายไหมขาย